ตำบลเบอร์โทรนะครับ จังหวัดแล้วก็อายุนะครับสำหรับอ่าหนึ่งท่านท่านหนึ่งนะครับ ผมนะไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนเบอร์โทรก็ได้
โอเคแสดงว่ามาหมดแล้วนะคะทุกคนคะขอเสียงปรบมือให้น้องมินหน่อยค่ะใส่ข้อไม่ค่อยดีนะคะยินดีต้อนรับสู่เรืออันดามันนะคะอ่าขอเสียงขอเสียงปรบมือให้พี่ดาวหน่อยค่ะเออเออเออ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าไก่ไก่นะคะ
อ่าฟ้าคราม wristband สีฟ้าครามเดี๋ยวเรา on คิวตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเรือเป็นลำแรก wristband สีฟ้าคราม อ่าสำหรับท่านไหนวันนี้พี่จะถือรองเท้านะ wristband สีฟ้าครามเดี๋ยว on คิวได้เลย บ้านอ่า เอาเป็นว่าบ้านที่มีเด็กนะคะบ้านที่มีเด็ก พอเดินลงเดินตรงนี้เดินตรงนี้ระวังสะดุดเชือก
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับ เปิดเกาะสิมิลันวันที่สองนี่นักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้นักท่องเที่ยวถือว่าคึกคืนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอัดอั้นจากการท่องเที่ยวมานานครับ
ครับ
หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ได้เริ่มท่องเที่ยวแล้ว ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจองเข้ามาถือว่าเกินความคาดหมายนะครับทั้งเกาะสิมิลันและเกาะสุรินทร์ครับ
ครับ ครับ วันนี้สิมิลันเอ่อกี่ลำแล้วสุรินทร์กี่ลำครับกี่ลำครับ
วันนี้สิมิลันสองลำครับ แล้วก็สุรินทร์สามลำครับ วันนี้ถือว่าถือว่าเยอะมากครับ
กี่ อ๋อกี่คนครับทั้งหมด
รวมทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าคนครับ
สองร้อยกว่าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยครับ
ครับ เออเราดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวยังไงครับอย่าง
ความปลอดภัย ทุกคนนะครับจะต้องฉีดครบโดส
ครับ
ครับผมจะเป็นมีเอกสารนะครับสำหรับ 2 เข็มสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดก็สามารถมาได้นะครับโดยตรวจมีผลก่อนเดินทาง
ครับ ครับ
7 วันนะครับเป็นลบก็สามารถเดินทางได้เช่นกันครับ
ครับ อืม ครับ ความปลอดภัยนี่พร้อมหมดแล้วใช่ไหมครับ เสื้อชูชีพ
พร้อมหมดทุกอย่างใช่ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชูชีพ เจลล้างมือรวมทุกอย่าง
พนักงานน่ะครับ พนักงานของบริษัทเราเป็น
พนักงานทุกคนที่ฉีดครบโดส
ฉีดครบหมดแล้วนะครับครับสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างครับวันนี้?
ทุกคนทุกตำแหน่ง วันนี้สภาพอากาศถือว่าดีมากเลยนะครับ เมื่อวานอาจจะมีขึ้นเล็กน้อยครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าฟ้าวันใหม่เลยครับ
ครับ ครับ เหมาะแล้วนะครับวันนี้
ครับผม
ก็เป็นเลิกษ์งามยามดีนะฮะวันนี้อากาศแจ่มใสแล้วฮะก็ลมฝนก็เริ่มหยุดแล้วเริ่มสงบแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกทางบริษัทเราได้นำลูกค้าออกไปยังหมู่เกาะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะครับผมก็ทุกคนดูตื่นเต้นมาก หลังจากไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวกันนาน ก็พูดคุยกันว่าคิดถึงอยากกลับมาเที่ยว แม้แต่พนักงานของเราเองก็ตื่นเต้นที่จะได้รองรับลูกค้า เพราะว่าต้องเตรียมกันตั้งแต่เช้าเลย ทั้งมาตรการต่างๆ ในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวครับผม